ปัญหาการควบคุมและตรวจสอบการใช้ดุลพินิจของฝ่ายปกครอง แนวความคิดพื้นฐานการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ของรัฐประกอบด้วย 5 ประเด็นดังนี้ 1. ความหมายของอำนาจดุลพินิจ 2. ความสำคัญของการใช้อำนาจดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ของรัฐ 3. ประเภทของอำนาจดุลพินิจ 4. ตัวอย่างบทบัญญัติที่กำหนดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐมีอำนาจดุลพินิจ 5. การควบคุมการใช้อำนาจดุลพินิจ 1. ความหมายของอำนาจดุลพินิจพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. 2554 ได้ให้ความหมายว่าการวินิจฉัยที่เห็นสมควร กล่าวโดยสรุปแล้วอำนาจดุลพินิจจะหมายถึงอำนาจการวินิจฉัยที่เห็นสมควร 2. ความสำคัญของการใช้อำนาจดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ของรัฐ เนื่องจากการใช้บังคับกฎหมายซึ่งกำหนดอำนาจไว้โดยเฉพาะกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นโดยไม่ให้ผู้มีอำนาจตามกฎหมายสามารถพิจารณาเพื่อมีทางเลือกในการใช้อำนาจได้ตามความเหมาะสม อาจก่อให้เกิดความอยุติธรรมแก่บุคคลได้ ดังนั้นฝ่ายนิติบัญญัติจึงเปิดช่องให้ฝ่ายปกครองมีดุลพินิจในการบังคับให้เป็นไปตามกฎหมาย 3. ประเภทของอำนาจดุลพินิจ 1. ดุลพินิจวินิจฉัย 2. ดุลพินิจตัดสินใจ 4. ตัวอย่างบทบัญญัติที่กำหนดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐมีอำนาจดุลพินิจ 1. เป็นกรณีที่ต้องพิจารณาข้อมูลหลายด้านประกอบกัน 2. เป็นกรณีที่จะต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว 3. เป็นกรณีที่จะต้องปรับใช้ทฤษฎีและความรู้และความเชี่ยวชาญ 4. เป็นกรณีที่ยากที่จะกำหนดขอบเขตที่จะอนุญาตให้ทำได้ 5. เป็นกรณีที่ต้องออกแบบกฎหมายเพื่อรองรับ ในกรณีที่มีลักษณะแตกต่างจากกรณีทั่วไป และ 6. เป็นกรณีที่ต้องการให้เจ้าหน้าที่ของรัฐมีความคล่องตัวในการบริหารงานเสมือนอย่างองค์กรธุรกิจ 5. การควบคุมการใช้อำนาจดุลพินิจ ประกอบด้วย 3 ส่วนดังนี้ 1. การควบคุมโดยฝ่ายนิติบัญญัติ 2. การควบคุมโดยฝ่ายบริหารซึ่งประกอบด้วย 2 ส่วนได้แก่ 1. การควบคุมการใช้ ดุลพินิจก่อนการใช้อำนาจ 2. การควบคุมการใช้ดุลพินิจภายหลังจากการใช้อำนาจ 3. การควบคุมโดยฝ่ายตุลาการ โดยทั่วไปแล้วเมื่อใดที่เจ้าหน้าที่ของรัฐหรือฝ่ายปกครองมีดุลพินิจฝ่ายปกครองจะมี การใช้อำนาจวินิจฉัยในชั้นสุดท้าย อย่างไรก็ตามศาลปกครองซึ่งเป็นองค์กรตุลาการที่มีอำนาจในการอำนวยความยุติธรรมและมีความอิสระในการวินิจฉัยคดีทางปกครองย่อมเป็นองค์กรที่มีบทบาทในการควบคุม ให้การใช้อำนาจของฝ่ายปกครองชอบด้วยกฎหมาย ศาลปกครองมีแนวทางการตรวจสอบการใช้ดุลพินิจของ ฝ่ายปกครอง2แนวทางดังนี้ 1. ศาลจะจำกัดอำนาจของตนในการตรวจสอบการใช้ดุลพินิจโดยไม่เข้าไปวินิจฉัย 2. ศาล ปกครองจะใช้อำนาจในการตรวจสอบการใช้ดุลพินิจ ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย โดยการตรวจสอบการใช้ดุลพินิจ อยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายและให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย บทสรุปและข้อเสนอแนะบางประการ แม้ว่าการใช้อำนาจดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่ละประเภทจะมีลักษณะแตกต่างกัน แต่การใช้อำนาจดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ของรัฐดังกล่าวยังคงต้องคำนึงถึงหลักพื้นฐานทั่วไปให้สอดคล้องกับหลักกฎหมายต่างๆอันมีวัตถุประสงค์เพื่อคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนด้วย